ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยใสกิ๊บเลยทีเดียวครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยรถข้าราชการทหารใช้ครับใช้น้อย ไม่ค่อยมีเวลาได้ขับหรอกนะครับ ใช้น้อยครับรถสภาพดีมือเดียวป้ายแดง สวยพร้อมใช้งานครับ สีทำมาให้ใหม่ทั้งคัน เอี่ยมๆคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ น้ำมันเครื่องก็ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ครับอย่างดี Mobil1 เลยนะครับ เป็น Honda Civic ปี 2012 ครับคันนี้ครับ ภายในเบาะผ้าสวยงาม สะอาดครับ สีสวยสีเต็ม ราคาเงินสดอยู่ที่ 349,000 บาทครับ ราคานี้ก็ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงได้เลย รุ่นนี้ราคาหน้าเต็นท์ยังอยู่ที่ 300,000 ปลายๆถึง 400,000 เลยนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆ คุ้มๆครับ ก็ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนเบาๆครับประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ดอกเบี้ยแค่ 0.98% ต่อเดือนเท่านั้นเอง ลดต้นลดดอกด้วยนะครับ คุ้มสนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาฟังรายละเอียดตัวรถและก็รีวิวดูรถกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คันนี้ คุ้มครับ เป็นเครื่อง 1800 ซีซีเกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ E20 91 95 ได้ครับ เบนซิน E85 ได้ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน ประตูเซ็นทรัลล็อค มีไฟตัดหมอกด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ รถเดิมๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้า ห้องเครื่องสวย บอดี้สวยครับ ห้องเครื่องสะอาด ไม่มีรอยชนหนักครับ รีวิวดูเรื่อยๆครับ สวยๆ ภาษี 22 มีนา 66 นะครับ ภาษียังไม่ขาด อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบๆ โฟมเดิมจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับเนี่ยคุ้มมากๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดคร่าวๆกับการจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถดาวน์ได้ที่ 150,000 บาท ผ่อน 50 งวดนะครับคันนี้ ก็ตกงวดละประมาณ 5,400 บาทเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.98% ต่อเดือนเท่านั้นครับ ถูกมากๆเลย ลดต้นลดดอกด้วย สามารถดูรถได้ที่หน้าห้างบลูฟอร์ดครับ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ